สวัสดีครับ ชื่อนายธนพงศ์วงศ์ภักดีนะครับ วันนี้เรื่องเกี่ยวกับพระศรีสุริโยทัยนะครับ อ่า เริ่มด้วยความคำให้การของราชกุมาร พระนามว่าพระมหาเทวี เปิด เปิดอับลม เปิดอัครมเหสี สมเด็จ พระจักรพรรดิ รัชกาลที่สิบห้า ของ อาณาจักรอยุธยาสมัยราชวงศ์สุพรรณภูมิสุวรรณภูมินะครับท่านผู้ชม ต่อไปเป็นพระราชประวัติ ของนายแคป นะครับผมนาย เข้า พระราชประวัติในขณะที่สมเด็จพระ
มองมองคนดูมองคนดูมองคนดูมอง
สมเด็จพระมหาจักรพรรดิ เดี๋ยว พศ เจ้า เจดีย์ และมหา ราชา โดยที่เรียงทอง ปักผ้าเข้ามาทางด้านเจดีย์สามองค์ และตั้งค่ายล้อมนคร
ต่อไปนะในขณะที่พระเจ้าองค์นี้องค์ธรรมราชที่หนึ่งนะสถาปนากับพระสมเด็จมหาจักรพรรดิ นะได้ใช้ช้างไปขัดขวางนะเดี๋ยวญาติเหนียวตายเกรงว่าพระราชสามีจะเป็นอันตรายจึงถูกพระแสงฟันพระอังสาขาดจน พระกายแหลก สวรรคตอยู่บนคอช้างนะเมื่อวันอาทิตย์ ขึ้นหกค่ำเดือนสี่ปี หนึ่งเก้าร้อยสิบตรงกับวันที่สามกุมภาพันธ์พศสองพัน เก้าสิบเจ็ดซึ่งความที่สุโยพระมหาจักรพรรดิได้โกงพระบรมศพของนางลงแล้วสถาปนาเป็นวัดนะจบแล้วครับ
เรานี้เอาครับ